สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้นะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกาโดยระบุนะครับบอกว่าไม่รับประกันว่ายูเครนนั้นจะได้เข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ภายในอีก10 ปีข้างหน้านะครับพร้อมกับระบุสถานภาพความเป็นสมาชิกของยูเครนจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะมีชัยชนะในความขัดแย้งกับรัสเซียหรือไม่ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั้นเยนส์ สโตลเทนเบิร์กซึ่งจะพ้นจากตำแหน่งในเดือนตุลาคม 2567 ถูกขอคำอธิบายว่าทำไมถึงหวังเห็นยูเครนจะได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในพันธมิตรทหารที่นำโดยสหรัฐภายในปี 2034 แทนที่จะเป็นภายใน 3 ปีข้างหน้าเขาตอบย้ำว่าไม่มีใครพูดอย่างชัดเจนว่า 10 ปีแต่ที่แน่นอนการดึงยูเครนเข้ามามันเป็นประเด็นที่จริงจังอย่างมากพร้อมเน้นย้ำตอนนี้ยูเครนเป็นประเทศที่อยู่ในสงครามและสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนาโต้เวลานี้คือยกระดับการสนับสนุนที่มอบให้แก่ยูเครนเพื่อรับประกันชัยชนะของยูเครนมันเป็นเงื่อนไขล่วงหน้าสำหรับยูเครนในการเป็นสมาชิกใดๆในอนาคต ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเยนส์ สโตลเทนเบิร์กพูดต่างออกไปโดยก่อนหน้านี้เขาแสดงความหวังว่ายูเครนนั้นกลายเป็นสมาชิกนาโต้ภายใน 10 ปีความเห็นของเขามีขึ้นในขณะที่ทางด้านนาตันยากาลิบาเรนโกเอกอัครราชทูตยูเครนประจำนาโต้บอกกับผู้สื่อข่าวอย่างโพลิติโกว่ายูเครนนั้นต้องการเสนอตัวในฐานะรัฐสมาชิกที่ไม่อาจย้อนกลับได้ณที่ประชุม summit นาโต้ในวอชิงตันสหรัฐอเมริกาที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 11 กรกฎาคม 2567 นี้รัฐสมาชิกนาโต้เห็นพ้องกันครั้งแรกที่จะรับยูเครนเข้าร่วมกลุ่มในปี 2008 แต่ไม่มีการกำหนดกรอบเวลาอย่างเจาะจงหลังจากเกิดการรัฐประหารที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกในยูเครนเมื่อปี 2014 ยูเครนได้ให้คำมั่นอย่างหนักแน่นว่าจะเดินหน้าสู่เป้าหมายบรรลุการเป็นสมาชิกนาโต้และในปี 2022 พวกเขาได้ยื่นใบสมัครขอเข้าร่วมเป็นพันธมิตรทหารแห่งนี้อย่างเป็นทางการไม่นานหลังจากที่สี่แคว้นของพวกเขาลงมติอย่างท่วมท้นขอเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียอย่างไรก็ตามบรรดาเจ้าหน้าที่นาโต้เน้นย้ำว่าสถานภาพการเป็นสมาชิกของยูเครนนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หากว่ายังคงอยู่ในความขัดแย้งกับรัสเซียสืบเนื่องจากความกังวลต่อสถานการณ์นั้นจะลุกลามบานปลาย รัสเซียมองการขยายอาณาเขตของนาโต้เข้าหาชายแดนของพวกเขาเป็นภัยคุกคามการอยู่รอดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเคยบอกหลายครั้งนะครับว่าความตั้งใจของยูเครนในการเข้าร่วมพันธมิตรทหารแห่งนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักของความขัดแย้งนอกจากนี้แล้วรัสเซียระบุเช่นกันว่าสถานภาพความเป็นกลางของยูเครนจะเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับสันติภาพที่ยั่งยืนกับยูเครนในเวลานี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ